หายหลายพันล้านบาทนะครับติดตามรายงานเรื่องนี้จากทีมข่าวสำนักข่าวไทยครับ
ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายจากการร่วมลงทุนในกลุ่มบริษัททัวร์ชื่อดังเข้าร้องเรียนกับสำนักข่าวไทยอสมทหลังพบว่าพวกตนตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่จากการร่วมลงทุนกับบริษัทที่อาศัยภาพลักษณ์น่าเชื่อถือทางสังคมของผู้บริหารที่จะทำโครงการจิตอาสาอ้างทำธุรกิจเพื่อหวังตอบแทนคุณแผ่นดินมาชักชวนให้ลงทุนอาทิการซื้อ voucher ระยะเวลาหนึ่งปีให้ผลตอบแทนร้อยละ สามจุดสอง ต่อ ยี่สิบแปด วันหรือสามารถนำมาแลกกับแพ็กเกจท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ การชักชวนให้ร่วมลงทุนบริษัทในเครือมากกว่า ยี่สิบ บริษัทเพื่อสนับสนุนสินค้าสหกิจชุมชนกว่า เจ็ดหมื่น ร้านค้าครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ที่สำคัญยังจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์การค้าธุรกิจบริการที่จะให้ผลตอบแทนตั้งแต่ร้อยละสี่ถึงร้อยละสิบเอ็ดมากน้อยแตกต่างกันภายใน สามถึงห้า วันได้รับเงินลงทุนคืนภายใน สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า วันซึ่งเป็นการให้ผลตอบแทนที่สูง
สามสิบเก้าวันเป๊ะเลย
มีลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่ทำให้มีผู้หลงเชื่อร่วมลงทุนจำนวนมาก
ไม่โทรหาพี่อะให้ดูอะช่องเก้า
ผู้เสียหายรายนี้ถูกลวงให้ลงทุนในสหกรณ์และกองทุนประธานเสียหายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทบอกว่าหลงเชื่อร่วมลงทุนเพราะภาพลักษณ์ของประธานบริษัทลงทุนบนเงื่อนไขได้ผลตอบแทนร้อยละ เก้าจุดสองห้า ภายใน สามสิบเก้า วันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงแรกลงทุนเพียง เจ็ดหมื่น บาทและได้รับผลตอบแทนเรื่อยมาจึงเพิ่มเงินขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายระดมเงินจากครอบครัวกู้เงินและกดเงินจากบัตรเครดิตมาลงทุนกับบริษัทรวมประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทกระทั่งเดือนมกราคมที่ผ่านมาบริษัทไม่ยอมจ่ายเงินปันผลและคืนเงินทุนจนถึงปัจจุบันอ้างว่าถูกพนักงานโกงเงินไปกว่า สองร้อย ล้าน
อืมบอก
ทำให้บริษัทประสบปัญหาและยังผัดผ่อนเรื่อยมา
บอกแล้วมีชื่อ
ที่มาเสียหายเยอะก็เพราะสหกรณ์กับกองทุนท่านประธาน เพราะว่าเรามั่นใจว่าสหกรณ์เนี้ยมันน่าจะมีความมั่นคงเหมือนคล้ายๆธนาคารอ่าค่ะ เราก็เลยมั่นใจว่ามันคงไม่เสียหาย เพราะว่าเรา
เพราะคำว่าสหกรณ์ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เราเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวที่ออกไปลงเรือนี่เขาเขาให้ผลตอบแทนยังไงครับ
สหกรณ์นี้เขาให้ผลตอบแทน เก้าจุดสองห้า ต่อ สามสิบเก้า วันค่ะ
ส่วนรายนี้สูญเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาทช่วงแรกลงทุนซื้อ voucher ท่องเที่ยวเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทพอครบหนึ่งปีได้ผลตอบแทนประมาณ สามหมื่น บาทต่อมามีพนักงานชักชวนให้ลงทุนเพิ่มในสหกรณ์ให้ผลตอบแทนร้อยละ สามจุดเจ็ด ถึงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด จึงระดมเงินหามาลงทุนเพิ่มทั้งเงินเก็บสะสมในชีวิตและนำบัตรเครดิตไปรูดทองคำมาขายคืนให้กับบริษัทแทนเงินลงทุน
ภาพลักษณ์ที่เขาออกมาทำในในสังคมอะค่ะ
เนี่ย
ครับ
เขาพยายามจะ present ตัวเองว่า เขาทำเพื่อสังคมเขาทำเพื่อชาติเอ่อมันก็เลยแล้วก็เขาจะมี
อือฮึ
concept อย่างหนึ่งเขาจะพูดว่าเขาจะเขาจะพูดเสมอว่าธุรกิจคือการให้
อืม
อ่าแล้วก็เขาจะมาแบบเหมือนในลักษณะว่าเอ่อ เขาไม่เหมือนกับเขาไม่ได้ทำเพื่ออะไรเขาทำวันนี้เพื่อแบบเหมือนเพื่อเพื่อชาติอะไรอย่างเงี้ยพี่
ตอบแทนประชาชน
<laughs> ใช่ตอบแทนชาติตอบแทนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็
ประชาชนอืม อืมแล้วแล้วก็การลงทุนของเราก็อ่าก็ก็ได้ผลตอบแทนในช่วงแรกด้วย
ใช่ใช่ใช่คือคือเอาเอาง่ายๆว่ามันก็ทำให้หนูสบายใจเพราะว่ามันได้มาสม่ำเสมอต้องใช้
อืม
คดีนี้เบื้องต้นคาดว่ามีผู้เสียหายหลายพันคนจากจำนวนสมาชิกที่มีมากกว่า สามพัน คน มูลค่าความเสียหายรวมแล้วหลายพันล้านบาท ซึ่งล่าสุดตัวแทนผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องที่สน.ลุมพินีแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ฐานฉ้อโกงประชาชน
ไม่ใช่เหรอ
หมายเลขคดีอาญาที่ สามห้าห้าทับสองห้าหกสี่ และอย่างร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอสแล้ว อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ขณะที่สหกรณ์ออมทรัพย์ที่บริษัทตั้งขึ้นเพื่อชักชวนให้ลงทุน ถูกหน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบ และสั่งเลิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ลงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาแล้ว ทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ช่วงนี้นะคะตรวจสอบอากาศ